ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นะคะจะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายยามเช้าค่ะโดยใช้บริเวณรอบๆเตียงนอนนี่แหละคะคุณหมอคะวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอพรเทพนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ฮะ สวัสดีครับ
ค่ะว่าวันนี้คุณหมอจะเอาเคล็ดลับรอบเตียงของคุณหมอเนี่ยมาบอกเลย
ครับเพราะว่าผมเนี่ย มีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็คือว่า มันจะเวียนหัวพอเลือดไปลมมาเนี่ยนะ พอวัยวัยเขาเรียกวัยทองนะเลือดไปลมมาเนี่ยมันก็จะเวียนหัว
<laughs> ค่ะคุณหมอ อืม
แล้วก็เวลาขับรถไปมันก็จะงงๆแล้วก็จะเป็นลมอยู่เรื่อย
ค่ะ
ก็มีข้อแนะนำเลยนะไปศึกษามาแล้วปรากฏว่าต้องออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันแล้ววันนั้นจะดีเลยแล้วคนเราควรจะนอนตั้งแต่สี่ทุ่ม
ค่ะ
แล้วตื่นประมาณตีสี่นะ สี่ทุ่มถึงตีสี่นี่เป็นช่วงเขาเรียกว่าหกชั่วโมงทองที่จะทำให้ เจริญเติบโตด้วยฮอร์โมนนะ
ค่ะคุณหมอ
งั้นพอพอพอตีสี่ตีห้าผมก็ตื่นแล้วจะทำอะไรล่ะก็ออกกำลังกายรอบเตียงครับไปที่ไหนได้ล่ะก็วิธีการก็เริ่มต้นโดยการเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเราเดินตามผมหน่อยนะเดินตาม
ได้เลยค่ะคุณหมอคะ
แกว่งแขนไปด้วยแกว่งแขนไปด้วยเดินไปด้วยนะรอบเตียงเนี่ย
ค่ะ
ลมหายใจเข้าหาตัวนะก็คือโดยการสูดเข้าจมูกดังฟีดเป่าออกทางปากจูๆ
ค่ะ
ฉะนั้นตอนเช้าตื่นมาต้องทำให้ปอดมันขยายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้ววันนั้นออกซิเจนจะเลี้ยงท่านเต็มที่นะในเวลาทำงานธรรมดานี่เราต้องทำยังไงให้ปอดมันขยายมากๆแล้วหายใจเข้าออกแล้วเลือดลมจะไหลเวียนดีออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ดีขึ้นอ้าวเราเรามาผายปอดหายใจเข้าอย่างนี้นะเข้าจมูกทางจมูกฟีดเลยนะ
สำคัญมาก ค่ะ
แล้วเป่าออกทางปาก สักห้าหรือสิบครั้งนะ เอาละหายใจเสร็จเสร็จแล้วเราก็เหนือหมอนนะทำงี้ครับ
มือแตะที่หน้าขา
หนึ่งสองสาม ท่าที่สอง
ท่าที่สองเลยค่ะ
ท่าที่สองคือยกสูงเท่านี้
โอ
หนึ่ง
้
สองอันนี้จะได้ช่วง กล้ามเนื้อซิกแพคส่วนหน้าท้องนะฮะ
ค่ะ
ท่าที่สามก็คือวิดพื้น
ค่ะ
ท่าที่สามนี่วิดพื้นนะฮะ
วิดพื้น
สอง สาม สี่ ห้า
ขึ้นลงนะคะ
ขึ้นลงพอแล้ว
เอาที่คุณผู้ชมไหวด้วยนะ
เอาที่พอไหวนะไม่ไหวอย่าไปทำนะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณหมอผ่านไปสามท่า
โอ้โห ได้เหงื่อเลยได้เรื่องเลย
ปาดเหงื่อเลย
เอาเหงื่อออกเลยนะ
ค่ะ
ก็ท่าแรก นิ้วมือแตะหน้าขา
ค่ะ
ก็จะได้หน้าท้องส่วนบน
ส่วนบนก่อน
แล้วก็ ท่าที่สองคือยกเท้าสูงเนี่ยจะได้หน้าท้องส่วนล่าง
ขนานกันไปเลย
ตรงกลางก็ได้ทั้งสองท่า
ค่ะ
นั้นก็เป็นการสร้างซิกแพคลด เอวลดพุง แล้วก็จะทำให้สง่าผ่าเผยส่วนท่านี้ คือจะทำให้แขนแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
กล้ามเนื้อหน้าอกจะมาสุดท้ายนะ ทุกวันเนี่ยนะ ถ้าเวลาตอนเช้ามีเวลาก็จะยืน
ค่ะ
ถ้าไม่มีเวลาก็จะยืนตอนเย็น ก็คือยืนพื้นเอียงเพื่อให้กล้ามเนื้อน่องมันไม่เจ็บปวด เพราะว่าผมมักเป็นตะคริวกลางคืน
ยังไงคะคุณหมอ
เรามาดูอุปกรณ์อันนี้หน่อยครับ
ค่ะ นี่มีอุปกรณ์เสริมนะคะ
อ่าอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่บ้านผมมีสองตัวตัวหนึ่งอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างมันมีสองขั้นนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรคะคุณหมอคะ
ท่านผู้ชมดูนะครับ เขาเรียกว่าบันไดเอียงนะฮะ
บันไดเอียงค่ะ
มีขายทั่วไปนะ อันนี้ขั้นต่ำวันแรกแรกเอาขั้นนี้ก่อน
มี
สามสิบองศา
ค่ะถ้าฝึกใหม่ๆนะคะ
ขั้นสูงมาประมาณอันนี้ สี่สิบห้า องศา เราต้องการยืนบนนี้เพื่อให้เกิดสร้างการสมดุล โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยสำคัญมากนะฮะก็เอาขั้นแรกก่อนนะ ถ้าไม่ได้แต่ผมยืนขั้นนี้ได้แล้วนะ
ค่ะ คุณหมอลองฝึก
ก็คือขึ้นไปยืนอย่างเงี้ย
ต้องค่อยๆด้วยนะคะ
ก็ยืน ตอนแรกก็อาจจะไม่ไหวก็จะต้องกางแขนหน่อย
มันก็เหมือนการยืนปกติไหมคะคุณหมอ
อ่าเออก็เดี๋ยวลองมายืนดู
คุณผู้ชมตึงตั้งแต่ขึ้นเลยนะคะ
อ่าโอเคเก่งมาก
โอเค แล้วก็ค่อยๆปรับใช่ไหมคะ
อ่ะ
เป็นระดับสองได้
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการออกกำลังกายรอบเตียงบนเตียงตอนเช้า ส่วนน่องและขาก็ใช้ในกลางวันเดินให้ได้สัก หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน
คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยออกได้ทุกที่ แล้วก็พฤติกรรมของเราก็สามารถสอดแทรกกิจกรรมการออกกำลังกายไปได้ด้วย วันนี้เคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพสุดยอดมากๆเลย เคล็ดลับรอบเตียงนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ